สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนแล้วก็ลัคนาเมถุนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอัปเดตสถานการณ์รักสามเส้าของชาวราศีเมถุนค่ะ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ไว้ให้ทุกท่านได้ดูเป็นแนวทางค่ะ ทั้งราศีทั้งลัคนานะคะ เพราะเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่แล้ว ราศีเมถุนคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคมค่ะ เราจะมาเริ่มดูกันที่สถานการณ์ปัจจุบันกันก่อนนะคะ เราต้องไม่ลืมว่าเป็นการเปิดไพ่โดยรวมนะคะ สองดาบนะคะ สถานการณ์ปัจจุบันอาจจะคุยกันน้อย เจอกันน้อย แล้วก็บางท่านมีการบล็อก บางท่านเหมือนกับเอ๊ะพยายามจะส่งข้อความหา พยายามจะคุยกันเรื่องนี้ก็อาจจะมีการหลบหน้าหลบตา ไม่ได้มีคำตอบที่ชัดเจนให้ คนนึงเฉยๆ อีกคนก็ เหมือนกับรอคุย รอเคลียร์ ต้องการความชัดเจนอยู่นะคะ มีไพ่ห้าดาบขึ้นมาด้วยนะคะ ดาบสามใบติดกันเลยนะคะ มัน มันออกแนว โอเค มีเดท มีสี่เหรียญนะคะ ไพ่สาม ไพ่ดาบสามใบติดต่อกันนะมันออกเป็น เป็นไปเหมือนกับอารมณ์ประมาณว่าคุยกันไม่ได้ คุยแล้วทะเลาะ ทะเลาะแล้วแบบว่าคุณก็ไม่ยอม เขาก็ไม่ยอม <laughs> คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาทำผิด เขาต้องยอมฟัง เขาต้องยอมเรา แต่มันไม่เป็นอย่างนั้น มันกลายเป็นว่า เออ บางทีไม่รู้แหละว่าเขายอมรับผิดหรือเปล่า แต่เขาสวนนะคะ เราใส่ไปเขาสวนกลับมาเนี่ย มันเป็นอะไรที่ถ้าคุยกันตอนนี้นี่คือทะเลาะแล้วมีโอกาสเลิกสูงมาก ถ้าคุยกันนะ บางทีมันอาจจะถูกต้องแล้วที่ ที่ทำเฉยๆนะ ทำเฉยๆ อาจจะการที่บางทีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหลบหน้าแล้วก็หยบหลบไปอยู่ในมุมของตัวเอง เพื่อ เพื่ออะไร เพื่อที่จะยังประคองความสัมพันธ์ได้อยู่นะ ความเจ็บปวดผิดหวังเสียใจอ่ะ แน่นอนมันมีอยู่แล้ว แต่ว่าสถานการณ์ในตอนนี้มันอยู่ในจุดที่ยังไม่ได้มีการตัดสินใจ ยังไม่ได้มีการแก้ไขปัญหา แต่มันเหมือนกับว่าต่างคนต่างก็ ก็พยายามไม่อยากจะทะเลาะกันนะนะคะ ก็พยายามประคับประคองกันอยู่ มาดูไพ่ในส่วนของชาวเมถุนกันบ้าง เรื่องคุณกับเรื่องเขาอาจสลับกันได้นะคะ ไพ่ในสองส่วน ชาวราศีเมถุนแม่หมอว่าคุณเหนื่อย คุณเหนื่อยมากนะ <laughs> เหนื่อยมาก เริ่มแบบว่าเออลังเล คือมันเหนื่อยหลายอย่าง ไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มัน มันต้องมีผลนะ คนเราก็ต้องทำงานนะ เหนื่อยภาระในชีวิตส่วนตัวอย่างอื่นๆ บางที ขออภัยค่ะ บางทีตอนนี้คุณเริ่มคิดแล้วด้วยว่า เอ๊ะ ฉัน ฉันจะอยู่ตรงนี้ดีไหม หรือว่า หรือว่าฉันจะไป หรือ หรือฉันจะทำยังไง ตอนนี้มันเหมือนมันเหลือฟางเส้นสุดท้ายแล้ว เหนื่อยเต็มทน หมดแรง หมดแรงจะสู้ แต่ถามว่าคุณยังมีใจให้แฟนคุณอยู่ไหม คุณยังมีใจให้เขาแน่นอนนะคะ คือยังมีใจยังรักถึงแม้ว่าการกระทำของเขา คุณ คุณก็ไม่ได้ชอบนะ มันทำให้ความรักมันน้อยลงไปนะ แต่มันยังไม่หมดนะคะ คือบางทีพอมันก็เสียความรู้สึกอะคนเราอะ พอเขาทำแบบนี้กับเราหักหลังเรานะคะ ไปมีคนอื่น แน่นอนว่าความรักมันน้อยลง แล้วก็เราก็รู้ว่าเออเขาก็ไม่ได้รักเราเท่าเดิม เพราะว่าเขาก็ต้องแบ่งใจไปรักอีก อีก อีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะ แต่บางทีไอ้ความรู้สึกดี ความเป็นเพื่อนหรือความผูกพันในส่วนอื่นๆ มันก็ยังอยู่ ทำให้คุณรู้สึกลังเลใจว่าเออ ถ้าฉันจะไปฉันก็ยังเหมือนกับ มันยังไม่ถึงขั้นนั้นหรือเปล่า อะไรประมาณนี้เนาะ เป็นความลังเลใจ ในส่วนของแฟนคุณนะคะ คุณเองอ่ะ คุณพยายามที่จะรอดูท่าทีเขานะคะ ส่วนเขาเองนะคะ เขาก็รอดูท่าทีคุณเหมือนกันนะคะ มีความกังวลใจ มี มีความรู้สึกเหมือนกับเกรงๆเหมือนกันว่า เอ๊ะ นะ คุณจะเลิกหรือเปล่า คุณจะไปไหมหรือยังไงนะคะ คนคนนี้นะ รู้สึกผิดค่ะ เขารู้สึกผิดที่เขาทำแบบนั้น รู้ว่าตัวเองไม่น่าทำ แต่ในเมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปแล้ว เขาก็เหมือนกับเขาเองเขาพยายามที่จะแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังเขายังไม่ได้มีความเด็ดขาดมากพอ ยัง ยังแสดงอาการในลักษณะเหมือนกับคนที่เหมือน เหมือนจะเชื่อมั่นในตัวเอง บางทีเขาก็จะอาจจะเป็นแบบเด็กๆอะค่ะ บางทีก็มีแบบเออ มีโวยวายบ้าง มีนู่นมีนั่นที่แบบว่าไม่ยอมแพ้คุณ ไม่ยอม ถ้ากับคุณเองอะเขาไม่ยอมรับหรอกว่าเขาผิดนะ อีโก้มัน อีโก้มันแบบว่ามันครอบอยู่ แต่ในใจของเขาอะเขาจะรู้สึกผิดอยู่ค่ะ เขาไม่มั่นใจนะว่า แม่หมอว่าเขาไม่มั่นใจว่าเขาจะเอายังไงกับ กับความสัมพันธ์กับคุณดี เขาก็เหนื่อย คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อย เขาเองเขาก็รู้สึกว่าเหนื่อย แล้วเขารู้สึกเหมือนกับว่า เอ๊ะ อนาคตข้างหน้ามันดู มันดูยากลำบากจังเลย มันดูเหนื่อย ในการที่จะกลับมารักกันเหมือนเดิม เราอาจจะรู้สึกว่าไม่เห็นจะยากเลย ก็แค่เธอเลิกกับคนนั้น ฉันก็พร้อมจะให้อภัยนะ ฉันเราก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่ในความคิดของแฟนคุณมันไม่ใช่ลักษณะนั้น แฟนคุณเขารู้สึกเหมือนกับว่า มัน บางทีอาจจะด้วยความรักที่มันน้อยลงไปไหม เขารู้สึกว่าคนสองคนแตกต่างกันทะเลาะกันบ่อยเกินไป งัดข้อกันเยอะเกินไป หรือมันมีปัญหาอุปสรรคในการที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่มั่นใจว่าเขาจะไปต่อกับคุณค่ะ กับมือที่สามนะคะ กับมือที่สามก็จะว่าไปมันก็ยังไม่แน่นอนนะนะบางอารมณ์บางความรู้สึกเขาก็เหมือนกับว่าเออมันอาจจะ ไปไม่ได้ตลอดรอดฝั่งก็ได้นะวันใดวันหนึ่งอาจจะต้องจบแต่ว่าณตอนนี้เขายังไม่ได้คิดว่าเขาจะจบด้วยมือตัวเองมันเหมือนกับว่าเขาอยากจะปล่อยให้มันไปเรื่อยๆคือถ้ามันไปไม่รอดถ้าวันหนึ่งมันต้องเลิกกับมือที่สามก็ให้มันเลิกไปก็ให้จบไปนะเขาก็พยายามไม่สนใจนะปล่อยไปเรื่อยๆนะได้คุยกันก็ได้หรือไม่ได้คุยกันหรือมันมีปัญหาอะไรก็ตามแต่นะคะมันเหมือนกับว่าถ้าทะเลาะกันเปรี้ยงแล้วเลิกเลยนี่เขาก็เขาก็เฉย นะกับมือที่สาม นะต้องบอกว่าตอนนี้คนคนนี้ถามว่าเขารักใครมากกว่ากันเขาไม่ได้คิดเรื่องความรักเลยอะค่ะเขาแค่รู้สึกเหมือนกับว่าเออปัญหามันเกิดขึ้นแล้วฉันจะทำยังไงถึงจะแก้ปัญหานี้ได้ทำยังไงถึงจะเอาตัวรอดจากปัญหานี้เขาคิดอยู่แค่นั้น เอาล่ะมาดูว่า ตุลาคมค่ะ ตุลาคมนะคะระหว่างคุณสองคนนะคะคุณกับแฟน ยังคงมาแปดดาบนะคะเพราะฉะนั้นตุลาคมบอกได้เลยว่าหลายสิ่งหลายอย่างนะคะยังคาราคาซังยังไม่สามารถที่จะออกจากปัญหารักสามเศร้าได้ค่ะ ยังอีลุงตุงนางอยู่นะคะ มองไม่เห็นอนาคตนะความเศร้าความเสียใจความรู้สึกไม่ไม่สบายใจก็ยังมีอยู่นะแต่ถามว่าอ้าวแล้วคุณสองคนถึงขั้นที่จะเลิกลาไหมแม่หมอมองว่าใครบางคนอาจจะกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะหรือฉันจะไปหรือฉันจะเดินออกไป แต่ยังไปไม่ได้ค่ะมันยังมีความมั่นคงมันยังมีความผูกพันยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ติดขัดกันอยู่นะคะบางท่านถ้าสมมติว่าอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่าเออแต่งงานกันแล้วนะก็เหมือนกับว่าเออด้วยหน้าตาทางสังคมด้วยภาระที่มีร่วมกันหรืออะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เกี่ยวกับครอบครัวทำให้ยังต้องอดทนอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อไปส่วนคนที่เป็นแฟนนะคะอาจจะเป็นความรู้สึกเหมือนกับเออเราไม่กล้าเลิกไม่กล้าเดินออกไปนะแรงดึงดูดความรักความรู้สึกที่ยังอยากมีกันและกันมันก็ยังมีอยู่นะแต่ว่ามือที่สามก็ยังอยู่นะคะด้วยหน้าไพ่เนาะ ชาวเมถุนเป็นอย่างไรบ้าง มันก็มีถอดใจอะเนาะชาวเมถุนแม่หมอมองว่าคุณเองคุณก็ถอดใจ เหมือนกับสองจิตสองใจฉันก็อยากจะไปฉันก็อยากจะเลิกฉันก็อยากที่จะแบบว่าเออเดินออกจากตรงนี้อยากจะเป็นอิสระอยากจะสบายใจมากกว่านี้แต่ว่าก็ยังยังลังเลนะคะมันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความลังเลสุดๆเลยไม่ว่าจะเป็นสามไม้สองเหรียญหรือเจ็ดดาบบ่งบอกถึงคนที่ไม่กล้าตัดสินใจคนที่รู้สึกเหมือนกับว่าเรายังยืนอยู่ที่เดิมเนี่ยมันยังมีความมั่นคงในระดับหนึ่งแต่ถ้าเราเดินออกไปปุ๊บเราไม่รู้ว่าข้างหน้าหนทางข้างหน้าอนาคตเราจะเจออะไร เอ๊ะเราจะทำใจได้ไหมเราจะลืมเขาได้หรือเปล่าชีวิตเราจะเป็นยังไงคือมันมันออกแนวแบบ ลังเลสองจิตสองใจ เพราะเรารู้สึกเหมือนกับ อืม ไม่ ไม่แน่ใจในอนาคตเนาะ แล้วก็บางทีอาจจะเป็นด้วยคุณสองคนนะคะ สิ่งที่มีร่วมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ภาระเรื่องครอบครัวเรื่องของการเงินหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ที่มันยัง ยังรั้งรั้งยังติดพันกันอยู่นะคะ อาจจะต้องอยู่ต่อไปเพียงแต่ว่าคุณมีแนวโน้มว่าเราก็หวังว่าอนาคตที่ เอ้ยไม่ใช่อนาคตเวลาที่ผ่านไปนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะดีขึ้นก็ยังหวังมีความหวังอยู่เล็กๆนะคะ ในส่วนของแฟนคุณค่ะ มันเหมือนกับว่าเขาเองเขาพยายามที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง พยายามที่จะให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่าย ถ้าสมมุติว่าใครสักคนหนึ่งไม่ว่าคุณหรือมือที่สามนะคะ อยากที่จะเดินออกไปจากตรงนี้ แม่หมอมองว่าเขาไม่ห้ามนะ เขาอยากให้ทุกอย่างจบลงเขาก็อึดอัดเหมือนกันนะคะ แฟนคุณหนักมากนะคะ เป็นไพ่ชุดใหญ่ขึ้นทั้งห้าใบที่เปิดเลย มันบ่งบอกถึงว่าการตัดสินใจของเขามีผลกับชีวิตทั้งชีวิตของเขานะ ซึ่งมีแนวโน้มว่าเขาอาจจะ <coughs> ตัดสินใจนะ เพื่อที่จะให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่าย การตัดสินใจของเขานะคะ แม่หมอมองว่ามัน มันเหมือนกับว่า มันจะตัดสินใจช้าอยู่นะ เขาอยากแก้ปัญหานะ มันบ่งบอกถึงว่าเขารู้สึกว่าปัญหามันมาถึงที่สุดแล้ว แต่มันมีแนวโน้มว่าเขายังมองไม่เห็นทางออกนะคะ เขายังมองไม่เห็นทางออก อาจจะคิดช้า ตัดสินใจช้า มันก็จะอยู่ในสภาวะที่ คุณน่ะยังสบายใจมากกว่าเขาอีก ถ้าคุณรู้สึกเหมือนกับว่า เออ ตุลาคม แฟนคุณดูนิ่งๆเงียบๆ เออ เขาไปมีความสุขเสวยสุขกับมือที่สามหรือเปล่า มันอาจจะไม่ใช่ เพราะเขาเองเขา เขาเครียด เขากดดัน แล้วเขารู้สึกว่า มัน มันอาจจะไม่ควรที่จะเป็นแบบนี้ มันเป็นลักษณะนั้น แต่ว่าคิดช้าตัดสินใจช้าแน่นอน และยังไม่มีทางออกด้วยค่ะ ตุลาคม เขาอยากที่จะให้ความชัดเจนกับคุณสุดๆเลยค่ะ อยากที่จะให้ความชัดเจนกับคุณ ความรู้สึกดีของเขาที่มีต่อคุณยังรู้สึกดีนะคะ แต่เขาก็ไม่มั่นใจว่า เอ๊ะ ไอ้ความรู้สึกเนี้ยมันมากพอที่จะกลับมาอยู่ด้วยกันหรือเปล่านะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นเพราะอะไร <coughs> การที่เขาไปมีคนอื่น มันเกิดจากตรงไหน ความผิดพลาดตรงไหน มันเป็นความบกพร่องของคุณ หรือมันเป็นความบกพร่องของเขาเอง มันคือสิ่งที่เขากำลังคิดกำลังพิจารณา เขาอยากให้ความชัดเจนกับคุณ แต่ว่ามันก็ยังมีความแบบเออลังเลใจนะคะ ต้องลุ้นกับมือที่สาม กับมือที่สามอาจจะมี เอ่อ เขาเรียกว่าเริ่มเขาเองคนสองคนเนี้ย บางทีเขาก็เริ่มที่จะมีปัญหากันในระดับหนึ่ง เริ่มรู้สึกเหมือนกับว่า เอ๊ะ ตกลง เอ่อ เข้าใจกันดีหรือเปล่านะ อาจจะมีแรงกดดันบางอย่าง มีความตึงเครียดเล็กน้อยนะ เอ่อ ตัวแฟนคุณอาจจะเริ่มรู้สึกแล้วล่ะว่า เอ๊ะ มัน มันไม่ใช่อย่างที่คิด มันไม่หวาน มันไม่โรแมนติกแล้ว มันก็เหมือนเป็นเพื่อน แล้วบางทีเวลาที่เขาไปพูดไปคุยหรือไปเจอกับมือที่สาม มันก็ไม่ได้มีแต่ความสุข มาพูดมาคุยกับคุณก็ไม่ได้มีความสุข เพราะฉะนั้นคนคนนี้นะคะ แม่หมอมองว่าเขามีแนวโน้มที่จะอยู่กับตัวเองในเดือนตุลาคมมากกว่าที่จะมาพูด <coughs> มากกว่าที่จะมาพูดคุยกับคุณหรือไปพูดคุยกับมือที่สาม ถ้าเราเห็นเขานิ่งๆเงียบๆ เขาอาจจะไม่ได้ไปอยู่กับใครเลย อยู่ตัวเองของเขาคนเดียวเพื่อที่จะคิด เพื่อที่จะประเมิน เพื่อที่จะหาทางออกจากปัญหานี้ มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับแฟนคุณในเดือนตุลาคม ตัวคุณเองคุณก็อาจจะต้องแบบว่าเออพิจารณาเราก็อยู่ของเราแบบสงบสงบ นะคะ เพื่อที่จะรอให้แบบว่าเราเข้มแข็งแล้วก็สามารถที่จะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีกว่านี้นะคะ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์คร่าวๆในเดือนตุลาคมที่มีแนวโน้มว่าอาจจะเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นก็ให้ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนำไปปรับใช้กับสถานการณ์จริงๆของเรานะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ โอกาสหน้าถ้าเรื่องราวยังไม่จบเรามาอัปเดตกันใหม่นะคะ วันนี้แม่หมอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ